มาอีกแล้ว ปื๊ด อ่ะ ยิ้มก่อนสิ แม่ค้ายิ้มก่อน แม่ค้ายิ้มก่อน เฮ้ย พอแล้ว ไม่ต้องยิ้มเยอะ เดี๋ยว FC หัวใจจะวาย บองดำหัวใจจะวาย ไม่ได้มาตามคำเรียกร้องเด้อพี่น้องครับ มาตามใจสั่งครับ อยากมาก็มาครับผมนะครับ มาบ่อยๆ นี่จะดีไหม
ดีค่ะ
ดียังไง
ก็ได้ขายไง
ได้ขายเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย เอาแต่ลูกค้าทางอื่นเขาดูแล้วเขามาซื้อก็พอแล้ว พี่บองดำก็มาถ่ายโปรโมทให้ ธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วนะ ร้านเดิมเจ้าประจำครับผมนะครับ เบ้ย แม่ค้าสวยขึ้นนะเนี่ย ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วพี่น้องครับ ไม่รู้จะจีบแม่ค้ายังไง ถ้าจีบแม่ค้า แม่ค้าก็ต้องหันซ้ายหันขวาก่อนครับ กลัวเดี๋ยวมีอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ไม้พิสดารลอยมาทำไงอะ มีไหม คิดว่าน่าจะมีไหม
ไม่รู้
เฮ้ย
ใครจะมาทำอะไร
เอาเนี่ย รอบที่แล้วถามว่าโสดไหม ให้ไปสืบเอง รอบนี้เรามาต้องระวังตัวนิดนึงครับผม เราชักจะมี เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไว้วางใจซะแล้ว ว่าเราสืบยังไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีนะ แล้วทำไมไม่ยอมบอกว่ามีหรือไม่มี แบบฟันธงไปเลย แบบชัวร์ไปเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย <laughs> แบบแม่ค้ามีแฟนไหม แบบฟันธงไปเลยชัวร์อย่างเงี้ยนะ แบบว่า เฮ้ย
ไม่ได้ มันไม่ตื่นเต้นเนี่ย
FC อกหักก็อกหักไปเลยประมาณเนี้ย เออ บองดำอกหักก็อกหักไปเลยประมาณเนี้ยนะ เออ ได้ไหม แบบว่า เออ ถ้าสมมติว่าชัวร์มาแบบว่า ยังไม่มีค่ะ อุ้ย บองดำบอกว่า อุ้ย ได้คิวบองดำแล้วเว้ย <laughs> หรือแบบว่า มีแล้วค่ะ อุ้ย บองดำเลิกมาเลยเว้ย
<laughs> หยุดถ่ายเลยใช่ไหม
เออ หยุดถ่ายเลย แบบ FC ก็ไม่ต้องดู ให้คนอื่นดู ให้คนอื่นมาถ่ายให้ดูแทนอย่างเงี้ยนะ เออ เป็นเพราะอะไร บองดำอกหักครับ แม่ค้ามีแฟนอย่างเงี้ยนะ ประมาณเนี้ย ชัวร์ไปแล้วนะ โดนฟันแบบเหมือนโดนสับศอกไปเลยอย่างเงี้ยนะ ศอกเดียวน็อกกลางอากาศเลย <laughs> แม่ค้าก็ชอบให้ลุ้นอะไรแปลกๆ นะ ทำไมชอบให้ FC เขาลุ้นเหรอ ว่ามีหรือไม่มี
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไง
เอ้ย มีแบบนี้ด้วย มีแบบนี้ด้วย <laughs> ผมก็พูดไปไม่เป็นแล้วพี่น้องครับ แม่ค้าไม่ยอมบอกว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟน อุดหนุนห้าไม้ก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะหรอกเนาะ ประหยัดงบ
ราดเลยไหมคะ
ฮะ
ราดเลยไหมคะ
แสบไหม ราดน้ำแสบไหม ราดเลยถอนไม้ด้วย ทิ้งไม้ไว้ที่นี่เลย ไว้เสียบใจแม่ค้า ดีไหม ทำไมวันนี้ดูของน้อยจัง
จะหมดแล้วค่ะ
เฮ้ย ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ ลูกชิ้นก็ไม่มีวันนี้
ลูกชิ้นหมดแล้ว
ใครมาเหมาไปก่อนเนี่ย
มีคนโทรมาสั่ง
จริงเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าเสียดายครับ ไม่ได้กินลูกชิ้นครับ กี่บาทคะ
50 บาทค่ะ
เซ็น ดูทำหน้า เงี้ยแหละ เวลาผมจะขอเซ็นนะแบบ เฮ้ย ก็เอาแบบว่าเงินเดือนเดือนหน้าออกเงี้ย พี่มาจ่ายก็ได้
กลัวพี่ลืม
ไม่ลืม ถ้าลืมจะมาบ่อยขนาดนี้บอกฮะ ถ้าลืมจะมาอุดหนุนแม่ค้าขนาดนี้บ่ ได้ไหมเซ็นนะ
ค่ะ
เอาจริงรอบนี้ขอเซ็นก่อน
แล้วไม่บอกแต่แรกจะได้ไม่ย่างไว้
เอาถ้าบอกก็ไม่ให้เซ็นนี่ เฮ้ย เนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิคของลูกค้าไง ให้แม่ค้าย่างไปก่อนแล้วบอกว่าเซ็น ขอเซ็นนะ เออ
อันนี้คือบังคับขายใช่ไหมคะ
บังคับขายค่ะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวมาจ่าย พร้อมดอกเบี้ยก็ได้
อ่า
ได้ไหม
<laughs> ได้
เฮ้ย ล้อเล่นครับ ล้อเล่น ไม่เซ็นหรอก แม่ค้าน่ารักขนาดนี้ไม่กล้าเซ็นครับพี่น้อง เดี๋ยว ปิดคลิปแค่นี้แหละ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะ